มาครับ อี พี สอง ของช่างแตกนะครับ ขอแค่ สาม นาทีนะครับ อันนี้ก็คือเอ่ออยู่กับ จี เอส สองพันเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น อี พี สอง ของที่ช่างหาสาเหตุว่าทำไมเวลาหมุนล้อแล้วมันติดฝืดนะครับ ช่างนะครับ หรือฝาหน้าของเขาชุดหน้าของเขาออกทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ อันนี้นี่นะครับ แต่การรื้อเนี่ยต้องรื้อแบบระวังนะครับ เพราะเขาเป็นพลาสติกนะครับ กลัวเขาแตกนะครับ ไม่ได้รื้อให้ดูเพราะว่ารื้อใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรารื้อได้แป๊บเดียวแต่ว่าสลักเขาหลุดหรือว่าแตกหักหักเนี่ยมันก็จะทำให้จากของลูกค้าเวลาประกอบคืนเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะไม่สนิทนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็เลยต้องรื้ออย่างระวังครับ มาผมพอจะรู้สาเหตุมันแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ผมบอกว่าแกนแกนเพลาของแกนเพลาข้างบนเนี่ยมันจะอยู่ตรงชุดนี้นะครับ ซึ่งอยู่กับชุดล้อนะครับ เรามองที่ไอตัวล้อหมุนมือของเราเนี่ยมองผ่านมาตรงนี้แล้วครับ ก็จะมาโยก ชุดนี้นะครับ ชุดของนางกวักเนี่ยนะครับไม่ขึ้นลงนะครับ อันนี้มันมันเริ่มขยับแล้ว เพราะว่าช่างใช้ น้ำมันจักรนะครับ ในการหยอดแล้วก็ใช้น้ำยาฉีดสนิมนะครับ ฉีดไปตรงที่เพลานะครับ ให้เขา ไอ้ไอ้ไอ้ตรงพวกนี้เขาจะเป็นบูททั้งหมดนะครับ แต่ต้องรื้อ เนี่ยนะครับ ตัวปรับชุดปรับได้นี่ออกก่อนนะครับ ซึ่งเวลาเรารื้อเราต้องจำด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาประกอบเนี่ยนะครับ มันจะมีสปริงอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ถ้าไม่เกี่ยวสปริงเนี่ย เวลาปรับได้มันจะปรับได้ได้ ไม่ไม่เสถียรอะลำบากนะครับ ประมาณนั้น มา ทีนี้เพื่อนๆเห็นไหม เวลารื้อจากจากกระเป๋าหิ้วเนี่ยนะครับทำไมช่างต้องให้ส่งมาที่บ้านแล้วก็ต้องรื้อนานนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละตามตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ จากในกระเป๋าหิ้วเนี่ยนะครับเขาจะมีการลายซิกแซกในตัวเย็บตรงได้เย็บลายได้นะครับเขาก็เลยต้องรวมทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ในตัวเขาทั้งหมด พอรวมทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ในตัวเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ระบบฟันฟันเฟืองหรือว่าระบบอะไรที่มันเป็นระบบแมนนวลเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฮุกนะครับที่มันหมุนอยู่เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับ รู้สาเหตุแล้วนะครับ ก็คือเพลาของเขาหยอดน้ำมันก็คือมีติดฝืดบ้างนะครับ ล้างไปแล้วนะครับ ล้างด้วยการใช้น้ำยาฉีดสนิมในการฉีดแล้วก็หมุนนะครับ หมุนแค่ให้มันขยับตอนแรกมันไม่ขยับเลยนะครับ จุดที่มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ช่างเพิ่งเจอตอนนี้วันนี้ก็คือนะครับ เสาเข็มนะครับ ตัวนี้จะเป็นจริงๆนะ อันเนี้ยนะครับ จริงๆเขาจะโยกขึ้นลงไปตามที่นางกวักเขาจะโยกนะครับ แต่ว่าเสาเข็มตัวนี้มันติดติดเพราะว่า อาจจะมองไม่ชัดนะเพื่อนๆนะครับ เป็นแนวเนาะนะครับเนี่ยเสาเข็มตัวนี้นะครับ ช่าง ขัน ตัวล็อกเสาเข็มออกปุ๊บเนี่ยนะครับช่างก็เลื่อนเสาเข็มไปมาเนี่ยมันขยับได้แค่นิดเดียวแสดงว่าเสาเข็มตรงนี้เขาเป็นรอยแล้วเขาติดนะครับเสาเข็มตัวเนี้ยนะครับแล้วทีนี้นะครับช่างก็จะใช้วิธี ขัดสดช่างจะไม่รื้อนะครับเพราะเวลารื้อแล้วเนี่ยมันต้องต้องยกทั้งยวงนี้ออกมานะครับหรือไม่ก็ถอดหัวนี้ออกแล้วก็ดึงเสาเข็มออกมาผมจะไม่ถอดหัวตรงนี้ออกนะครับ เพราะผมคิดว่าถ้าขัดเนี่ยมันน่าจะลื่นนะครับผมก็ใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ที่ละเอียดนะครับขัดสดผมจะคลายน็อตล็อกตัวนี้ออกแล้วก็ดัน นะครับ ตัวนี้ลงนิดนึงนะครับแล้วก็ขัดนะครับเวลาเราดันเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าฝืดๆแล้วดันลงก็คือว่าเวลาเขาขึ้นเขาลงเขาจะฝืดเพราะว่าตรงนี้มันจะไม่ใช่บูทนะครับมันจะเป็นแกนของตัวอลูมิเนียมเนี่ย คือทำเป็นรูอลูมิเนียมแล้วก็ใส่เสาเข็มไปเลยนะครับเวลาเขามีฝุ่นมีอะไรมันฝืดแน่นอนนะครับอันนี้ผมล้างแล้วแต่ว่าผมเห็นเสาเข็มมันเป็นรอยผมก็จะขัด ใช้เวลาขัดนานนะครับอันนี้ผมขัดไว้มาก่อนหน้าที่ผมจะลงคลิปแล้วล่ะนะครับแต่นี้ผมจะขัดให้เพื่อนๆดูก่อนว่าขัดสดมันเป็นยังไง นะครับ ผมจะขัดสดคาตัวเครื่องเลยนะครับ เพื่อที่จะ ย่นระยะเวลาในงานซ่อมของเราจริงๆต้องถอดขึ้นไปแล้วก็ปัดเงาเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ปัดขัดสดก็ต้องใช้กระดาษทรายที่มันเป็นกระดาษทรายที่ เหมือนไม่ใช่ทรายเลยล่ะนะครับ เป็นเบอร์พันขึ้นนะครับก็คือขัดละเอียดเลยนะครับ เราต้องขัดนานหน่อยแต่ว่าเราไม่อยากจะถอดนะครับเพราะว่ามันจะไปกระทบต่อตัวอื่น ขี้เกียจหรือว่างั้นเถอะนะครับ ง่ายสุดแล้ววิธีนี้นะครับขัดสดนะครับพอเราขัดสด เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะหยอดน้ำมันนะครับ ไปตรงโคนเสานะครับ เข็มที่ว่าคิดแล้วว่าสาเหตุนี้มันติดนะครับแล้วผมก็จะจับโยก ขึ้นโยกลงนะครับใช้ความรู้สึกของตัวเองว่าถ้ามันลื่นแบบมือเราไม่สะดุดเนี่ยนะครับมันใช้ได้แต่ถ้ามันขึ้นลงแล้วมันมีการสะดุดของตัวเสาเข็มเนี่ยเราต้องขัดใหม่นะครับเพื่อนๆอันนี้คือเสาเข็มนะ อาจจะมองไม่ชัดนะครับเป็นเสาเข็มเล็กๆตัวนี้นะครับที่มันจะยึดเข็มนะครับมันจะโยกขึ้นโยกลงกับนางกวักนะครับเพื่อเสียงงานส่วนตัวนี้นะครับเนี่ยผมขัดแล้วขัดนานแล้วล่ะนะครับอันนี้คือขัดมาให้เพื่อนๆดูแล้วหยอดน้ำมันแล้วก็โยกขึ้นโยกลงแบบนี้นะครับ ให้เขาได้กินน้ำมันเข้าไปในตัวร่องของตัว เขาเรียกอะไรตรงนี้ไม่ไม่ใช่บูทนะครับมันจะเป็นเหมือนกับอลูมิเนียมนะครับเจาะรูไว้เพื่อที่ให้เสาเข็มผ่านมันก็เลยทำให้เวลามันมีฝุ่นมีอะไรเนี่ยมันติด วันนี้ จี เอส สองพันเจ็ด เนี่ยติดตรงที่เสาเข็มนะครับหาสาเหตุแล้วนะครับตัวบูทเนี่ยไม่ติดนะครับตัวบูทเพลาเนี่ยไม่ติดเห็นไหมฮะผมจับเสาเข็มไว้อันนี้ผมคลายน็อตออกแล้วนะ เนี่ยผมหมุนบูทเพลาก็คือหมุนหมุนได้นะครับ ติดตรงที่ตรงเสาเข็มนะครับถ้าเราล็อกเสาเข็มปุ๊บเนี่ยหมุนจะหมุนไม่ได้เลยก็คือติดที่เสาเข็มนั่นเอง นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ ก็ รู้สาเหตุแล้วแก้ไขตามสาเหตุเสร็จแล้วแล้วก็ประกอบส่งลูกค้าได้เลยนะครับ หลักการทำงานหรือว่าหลักงานการซ่อมของช่างเนี่ยก็คือต้องหาสาเหตุของเขาก่อนนะครับ จินตนาการให้เป็น เสร็จแล้วเนี่ยเราจะจับจุดได้เราก็จะซ่อมได้นั่นเองเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์แล้วใครชอบดูช่างซ่อมจักรแบบนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับผม